สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นอัปเดตครั้งใหม่นะครับผมที่ทำได้ทำการ collab กับดิสนีย์นะครับผมก็ เป็นการ collab ที่ดีนะ เอาตัวละครจากดิสนีย์มาทำเป็นคุกกี้นะครับผมก็แบบ เออไม่ไม่ได้แย่นะกับกิจกรรมครั้งนี้นะครับผม ก็มีตู้ใหม่เข้ามานะครับ เป็นตู้เฉพาะด้วยนะครับผมคือ เป็นเป็นตู้นี้นะครับผมคือตู้นี้นะสามารถสุ่มได้ตัวละครต่างๆนะครับผมเป็นคุกกี้ของดิสนีย์ต่างๆนะครับผมแล้วก็เป็น decoration ต่างๆด้วยนะครับเอามาตกแต่งราชอาณาจักรของเราได้นะ แต่ตัวละครที่สุ่มได้จากตู้นี้เนี่ยไม่สามารถเอามาวิ่งแข่งได้นะครับผมแต่สามารถเอามาเป็นของตกแต่งในปราสาทดิสนีย์นี้ได้นะครับซึ่งระยะเวลากิจกรรมก็ สี่สิบแปด วัน คือเป้าหมายของผมเนี่ยก็คืออยากได้ทุกตัวละครแหละถ้าเป็นไปได้นะอยากได้ทุกตัวละครเลยนะครับผมแต่ ผมก็เปิดไปแล้วนะครับ เมื่อวานแต่ก็แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เลยนะครับก็เป็นได้พวก decoration ต่างๆแทนนะครับผม อ่ะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาเปิดดิสนีย์นะครับผมเราจะมาเปิดคุกกี้ตัวละครใหม่นะครับผมนั่นคือคุกกี้ รสใหม่นะครับนั่นคือคุกกี้รสครีมยูนิคอร์นนั่นเอง ซึ่งตัวละครตัวนี้เป็นสาย heal นะครับผมก็นานแล้วนะกว่าจะมีสาย heal ตัวใหม่เข้ามาตั้งแต่เพียววานิลามาคือแบบหลังจากนั้นคือสาย heal แม่งไม่มีเลยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นสาย heal ตัวแรกที่เข้ามานะครับผมหลังจากเพียววานิลานะ โอเคมาในคลิปนี้ เราก็หวังว่าจะได้คุกกี้ครีมยูนิคอร์น ประมาณสามดาวนะครับผมเปิดกัน สามหมื่น เพชรเพราะผมมีแป้นพิมพ์ พิเศษประมาณเจ็ดสิบก็เปิดสามสิบเว้ยเปิด สามหมื่น เพชรน่าจะกำลังดีนะครับผม โอเคมาก่อนอื่นเลยระดับสูงนะครับป้าย โอ้ตาแดงข้ามนะครับของเกลือเราไม่ดูนะฮะ กล้าหาญตัวเดียว อาวา มา อ่า ฟักทองเหรอโอเค ฟักทองนะฮะ ก็ยังดีที่ยังไม่ตันโอเค เอาละมาติดต่อไป โอ้ ติดติดกันเลยเว้ย มา ขอเป็น Ancient กับ Legendary หรือ Super Epic ก็ได้ขออะไรก็ได้เลยตอนเนี้ย เอาแล้วได้ Legendary ไง โอ้โห ราชินีน้ำแข็ง เป็นยังไง ดวงมันมา โอ้โห แต่อยากได้นางฟ้าทะเลมากกว่านะ <laughs> ส่วนตัวเลยอยากได้นางฟ้าทะเลมากกว่า ผมอัดคลิปอยู่ป่าวะ เช็คแป๊บ ก็อัดอยู่นะครับผม โอเค ก็การเหนียวนะ เผื่อลืมอัด ตาแดงข้าม ไป รอบฟรีรอบสุดท้ายนะครับผม ข้ามพอหมด โอ้โห โอเค รู้เรื่องนะครับ เอาละ เมนคอร์สของเรา คุกกี้รสครีมยูนิคอร์น ก็หวังว่าในคลิปนี้จะได้เธอมานะครับผม ไป ตาแดงอีกแล้ว แดงตลอดเลยเหรอ เออ อีกหนึ่งตัวนะครับผม มาตัวอะไรเอ่ย จะใช้ครีมยูนิคอร์นที่ฉันต้องการหรือไม่ อ่ะ มาใช่ไหม ใช่ไหมครีมยูนิคอร์น บอกมา เร็ว บับ
ความทรงจำนั้นงดงาม ราวกับกลุ่มดาวบนฟ้ายามค่ำ การหัวเราะด้วยกันมันช่างเป็นสิ่งที่พิเศษ
เป็นไง มันมากับดวงไง โอ้โห เปิดก็ได้เลยว่ะ พอหมดข้าม โอ้โห เปิดได้ปุ๊บแม่งเกลือเลยเหรอ บางทีก็เกินไปนะถ้าอย่างนั้นอะ ใจเย็นพี่ครับ ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งเกลือสิ เออ ใจเย็นๆ เราคุยกันได้ อีกหนึ่งตัว โอ้โห อะไรวะ ขอสองสามตัวไม่ได้เหรอ ให้มาทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างนี้มันแบบมันน้อยอ่ะ อ่ะ มาตัวอะไร อ่ะ แล้วเป็นยังไง ก็ได้อีกตัวไง โอ้โห ทำไมมันจะไม่ได้วะถามจริง ไปต่อไปนะครับผม ตาแดงข้ามนะครับ ตาแดงข้าม โอ้โห มาแล้วเสียเพชรรอบแรกนะครับผม ของฟรีหมดไปแล้ว ตาแดง โอ้โห แดงเผือกกี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย เออ ขอสองสามตัวได้ป่ะสองสามตัวเลย ตัวเดียว what แต่ถ้าเป็นครีมยูนิคอร์นก็เยี่ยม แล้วก็ถ้าได้ตัว epic ซ้ำก็อย่าเอาตัวละครที่ผมไม่ใช้มาแล้วกัน ตัวแรกเลยแล้วงั้นเหรอ โอเค ไปต่อ อ่ะต่อไป อ่ะต่อไป บับเขาให้ อู้เพสทรีเอ้ยไม่ใช่ อ่า ใช่เปล่าวะเพสทรีใช่ไหม เออเพสทรีใช่ใช่โอเค นึกว่าจำชื่อไม่ได้แม่งคุกกี้แม่งจำชื่อยากนะแต่ตัวในเกมเนี่ย พอหมดนะครับข้าม โอ้กูนึกว่าเกลือ โอ้โห ทำเสียวซะได้ อีกหนึ่งตัว อ่ะรุย ปรับ มาออกตัวอะไรเอ่ย บับเขาให้ อ่ะฮ่าเป็นไง ตัวที่สามก็โผล่มาแล้วไง เฮ้ยขอบคุณว่ะได้ง่ายอย่างนี้ดีนะ รู้ป่ะ คือเปิดแล้วได้ง่ายอย่างเงี้ยคือแบบชอบมากเลย เออ โอเคมาติดต่อไปนะครับผม ตาหวานได้ไหม อย่า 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 อย่าเลย อย่าบอกว่าอย่าตาแดง โอ้ย โอ้โหกล้าหาญ มาทำไมคนเดียววะ นั่นไง กูว่าแล้วตาแดง เออ โอเค เหมือนครั้งนี้เปิดกาชามันจะแบบเกลือ เกลือก็เกลือ จะไม่เกลือก็ไม่เกลือนะ เอาจริงๆ อู้หูสามตัว เย็ดแค่ ถ้าได้ครีมยูนิคอร์นมาสามตัวเลยนี่คือแบบโคตรฟุกเลยนะ อ้าย เชฟสตรอเบอรี่ ถามว่าใช้ไหม ใช้ก็เก่ง เออ มาตัวที่สอง โอ้ย อีกแล้วเหรอ ฟักทอง โอเค ออกมาบ่อยเหมือนกันนะ <laughs> และตัวสุดท้ายล่ะ อยู่ไหนเอ่ย มาออก อ้าคิมยูนิคอร์นตัวที่สี่ โอ้โห โอ้โห อย่างน้อยก็ได้นะ เออ อย่างน้อยก็ได้ แต่แบบแต่ละตัวที่ได้มานี่คือแบบ โอเค <laughs> ก็ ก็ถือว่าได้ ได้เป็นของใช้งานอ่ะ เออ ตาแดงข้าม ไป เหลืออีกไม่กี่ multi แล้วนะครับผมในคลิปนี้นะ บับตาแดงเข้าให้ อ่ะ multi สุดท้ายนะครับผม โอ้โห จบด้วยการเกลือเรียบร้อยนะฮะ เอาละเอาละเราไปรับของกันก่อนนะครับผม ถ้าจะไม่มีมีภารกิจเปิดกาชาด้วยใช่ไหม นี่ไง อ่า แล้วเราก็จะไปเปิดอันนี้กันต่อนะครับผม เปิดของอีเวนต์นะ ก็อีเวนต์นี้เนี่ย มันเวลาเปิดมันจะแบบหน้ายิ้มไง คือหน้ายิ้มทุกครั้งอะบอกให้เลยนะ แล้วพอยิ้มปุ๊บกูได้อะไร กูได้ decoration ไม่ได้ตัวละคร นะครับผม เนี่ยดูยิ้มครับยิ้ม ยิ้มทุกครั้งเลย ยิ้มแล้วไงกูได้ decoration ตัวละครไม่ไม่ได้ กูเหลือเชื่อเลยนะ อ่ะเนี่ยเนี่ย decoration แน่ ไม่ได้ตัวละครหรอก อย่างเงี้ย อย่างนี้เลยอ่ะ เนี่ยเป็นไง decoration ไง กูบอกแล้ว แม่งหลอกตาจริงๆ อ้าวสองอันว่ะ แล้ว decoration อีกอันหนึ่งไง ไม่ใช่ตัวละครหรอก อ้าวใช่ว่ะ แล้วกูซ้ำ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวดิ <laughs> ถามจริง โอ้โห แล้วกูบอกได้ซ้ำ ต้องซ้ำแปดตัวถึงกูจะได้เอาไปแลกได้ for what วะ โอ้โห โคตรตายแล้ว ได้ซ้ำอย่างนี้เหรอ อะไรเนี่ยก็ยิ้มเหมือนเดิม มา แล้วกูได้ decoration ไง อ่ะเนี่ยของตกแต่งเว้ยชัวร์ตัวละครแม่งไม่ได้หรอก เอ้าได้ว่ะ มิกกี้เมาส์อีกแล้วเหรอ เอ้าไม่ใช่ ทวิงเกิลทวิงเกิลเบลโอเคตกใจ แม่งได้มิกกี้เมาส์ซ้ำกูร้องไห้ไอ้เหี้ยกูตกใจร้องไห้นั่นน่ะ โอเคนะครับผมโอเคต่อไป skin นะครับก็ เหมือนเดิมอีกสามเศษกูก็ได้แลกได้แหละ ถ้าแลกได้คือจะแลกเพียวนิลามาเลยนะเออ แต่ถ้าได้เพียวนิลาจากการสุ่มแล้วก็จะขอบคุณอย่างยิ่งเลยเพราะโอกาสออกมัน ศูนย์จุดสาม ไงเออมา โอ้ยมีสิทธิ์ลุ้นนะแต่ก็มีสิทธิ์เกลือเหมือนกัน นี่ไงเรียบร้อยโอ้ อะไรวะ skin ขอ skin ดีๆไม่ได้เหรอ อ่ะถ้าไม่ได้ตัวละครอีไม่ใช่ skin epic ก็ขอ skin ที่ยังไม่มีแล้วกัน อ่ะใหม่หนึ่ง อ่ะเชี่ยใหม่หนึ่งใหม่อันเดียวโอ้โหตายต่อไปนะครับผม อ่ะมาอันนี้แหละมี epic ชัวร์ อย่างนี้คือชัดเจนว่า epic แน่ๆ แต่อยู่ที่กี่ตัว คำถามกี่ตัว มา ตัวเดียวโอเคก็ยังได้วะ ขอยังไม่ซ้ำนะ ไอ้เหี้ยกูมีแล้ว สปาร์กิ้งกูจะไปกิ้งหน้ามึงเดี๋ยวนี้แหละเวนโอ้โห กูบอกว่าอย่าซ้ำไง เอ้ยหรือแลกนางฟ้าทะเลดีวะ นั่นดิ นางฟ้าทะเลก็ดูดีนะ แม่ง และคือกูก็มีน้อยนะไอ epic เนี่ยแม่งยังจะได้ซ้ำกูละเหลือเชื่อจริงๆ อ่ะก็เอาเพียวแหละเพราะว่าอยากได้เพียวอ่ะ มา
ไม่นึกมาก่อนเลยว่า
เพียวครับ skin ใส่เลยปรับเขาให้ ไงหล่อไงหล่อหล่อเลยหล่อเท่เลย
วันฮาโลวีนที่แสนระยิบระยับและน่าขน
ฟักทองถ้ากูได้ห้าดาวมึงเมื่อไหร่นะ
ใส่ชุด
กูบอกเลยว่าตอนนั้นแหละแบบ
ความทรงจำอันงดงาม
โอ้มึงจะเก่งมาก
ราวกับดวงดาวบนฟ้ายามค่ำ ดีต้อนรับสู่สวนสนุกของฉัน โลกแห่งแฟนตาซีและจินตนาสามารถพาเธอวิ่งไปจนถึงเมื่อไหร่ก็ได้นะ
ไปต่อ skin นี่ ได้ค่าความสำคัญ skin ด้วยนะครับผม โอเค แม่ง ถามว่าเกลือไหม ระดับหนึ่ง กูให้ระดับหนึ่ง เอ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรอ่ะ กูเห็นแพ็คดี พัน หมื่นสาม ไอ้เหี้ย หมื่นสามเลยเหรอ เช็ดเขี้ย พันเจ็ดพันห้า โอ้โห อันนี้คุ้มนะเนี่ย ถ้าใครจะเปิดตู้อีเวนต์อะ บอกเลยว่าแม่งซื้อแพ็คพวกนี้แม่งคุ้มจริง แต่อันนี้ก็คุ้มนะหกเก้าเนี่ย เออ เอาสักหน่อยไหมหกเก้า นั่นดิ โอ้โห พันหนึ่งได้หมื่นหนึ่ง โอ้ย อันนี้ก็คุ้มแล้วเนี่ย โอเค ไว้ผมไปตัดสินใจแล้วกันว่าจะเติมแพ็คหกเก้าดีไหมนะครับผม ก็คลิปนี้ถามว่า success ไหม ก็ success นะ ได้ครีมยูนิคอร์นมาทั้งหมดสามดาว เอ้ยสองดาวสิ เออ ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับในคลิปนี้นะครับ ก็งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ